วันนี้แอดมินพามาชมบ้านไม้สักฉบับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่สำนักงานของเราครับ เป็นพื้นที่ก่อสร้างของบ้านตัวอย่าง โครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กหลังคากระเบื้องไตรลอน บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านขนาดสี่คูณหกระเบียงสองคูณสามขนาดระเบียงอยู่ที่สองคูณสามเมตร มีม้านั่งเป็นตัว แอล เลยครับผม ไม้ทั้งหมดนี้ครับต้องบอกว่าไม้สักหมดเลยนะครับ แค่อย่างเดียวคือโครงสร้างเป็นเหล็กเท่านั้นเองครับ ภายในห้องครับ ห้องนี้เป็นสามารถเป็นห้องโถงได้เลยครับ เป็นห้องขนาดอยู่ที่สามคูณสามเมตรครับผม ห้องตรงนี้เป็นห้องห้องอีกห้องหนึ่งก็คือเหมือนเป็นห้องนอน เราสามารถทำประตูด้านสองด้านออกทางด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็ได้ครับผม ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้แอดมินพามาชมบ้านไม้สักฉบับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่สำนักงานของเราครับ เป็นพื้นที่ก่อสร้างของบ้านตัวอย่าง เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนบ้านตัวนี้เป็นบ้านที่ขายดีมากเลยครับ แต่เมื่อช่วงนั้นครับเราไม่ได้ทำโซเชียล เราจึงไม่ได้มีบันทึกข้อมูลตรงนี้เก็บไว้ที่นี่ครับแอดมินก็เลยประชุมกันว่าอยากจะสร้างบ้านไม้สักขึ้นมาหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้สักในรูปแบบโครงสร้างเหล็กบ้านตัวนี้ครับ สั่งไม้ฝามาจากจังหวัดแพร่หมดเลย ซึ่งเป็นไม้ใหม่หมดเลยครับผมเพราะว่าเราสามารถดูได้ว่าที่มาที่ไปของไม้ครับ มีใบซื้อขายไม้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ ที่จากโรงงาน เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝานอกฝาในไม้พื้นทุกอย่างเป็นไม้ใหม่หมดเลย โครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กหลังคากระเบื้องไตรลอน เพราะฉะนั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือไม้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่แอดมินจะพาเข้าชมนี้นะครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดสี่คูณหกเป็นบ้านที่พร้อมยกส่ง และหลังนี้ยังไม่มีคุณผู้ชมท่านใดจับจอง เพราะฉะนั้นก็พร้อมส่งเช่นกัน ถ้าเกิดอยากได้บ้านด่วนต้องหลังนี้เลยครับ บ้านไม้สักตัวนี้จะมีห้องกี่ห้องเดี๋ยวตามแอดมินเข้าไปชมครับ บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านขนาดสี่คูณหกระเบียงสองคูณสามพอเดินขึ้นมาครับจะเจอบันไดครับผมความกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบเลยคือบันไดหน้ากว้าง และตรงนี้ก็คือมีลูกเล่นของไม้ทั้งหมดเลยนะครับราวระเบียงตรงนี้ขนาดระเบียงอยู่ที่สองคูณสามเมตร มีม้านั่งเป็นตัว แอล เลยครับผมไม้ทั้งหมดนี้ครับต้องบอกว่าไม้สักหมดเลยนะครับ แค่อย่างเดียวคือโครงสร้างเป็นเหล็กเท่านั้นเองครับสำหรับอาคารบ้านหลังนี้ ตรงนี้จะมีพื้นที่เว้าอยู่ในอาคาร สี่คูณหก จะมีอยู่ หนึ่ง เมตร จะเป็นลักษณะเหมือนหลายๆหลังที่ผ่านมาเป็นไซส์ original ที่ขายดีมากๆเลยสำหรับไซส์ สี่คูณหก ตรงนี้ หน้าต่างตรงนี้ก็คือไม้สักหมดเลยนะครับ ชุดไม้ทั้งหมดนี้ ไม้ฝาก็เป็นไม้สักพื้นก็ไม้สักครับ หยดน้ำก็ไม้สักอีกเหมือนกันครับ ประตูบ้านครับ พอเปิดเข้ามาครับผมภายในห้องครับ ห้องนี้เป็นสามารถเป็นห้องโถงได้เลยครับ เป็นห้องขนาดอยู่ที่สามคูณสามเมตรครับผม บนฝ้าของเราก็จะเป็นฝ้าหลุมครับ เป็นไม้สักทั้งหมดเลยครับผม สวิตช์ปลั๊กเรามีให้เรียบร้อยทั้งหมดครับ ผนังด้านนอกก็เป็นไม้ไม้สักที่เป็นไม้ฝา ด้านในก็เป็นไม้สักยิงทั้งนอกและในนะครับ ตรงนี้ครับผมเปิดเข้าไปครับ จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำตรงนี้ครับเราดีไซน์ออกมาแบบว่าเข้าได้ทางนี้และก็อีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สามารถเข้าได้ทั้งสองห้องครับผมทางเรายังไม่ได้เอาสุขภัณฑ์เข้าใส่เพราะว่าเราทำมาเพื่อเป็นบ้านโชว์ตรงนี้ครับ แล้วก็กะว่าจะขายในเร็วๆนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับผมตรงนี้ก็เลยจะเป็นห้องน้ำครับที่ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ติดตั้งสุขภัณฑ์เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีการสั่งซื้อเราจะติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ทันทีครับ ห้องตรงนี้เป็นห้องห้องอีกห้องหนึ่งก็คือเหมือนเป็นห้องนอน เราสามารถทำประตูได้สองด้านออกทางด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็ได้ครับผม หรือว่าเราจะเอาห้องไหนเป็นห้องนอนก็ได้ ฟังก์ชันห้องนี้และห้องนั้นจะเหมือนกันเลย เราก็จะมีดาวไลท์ให้ครับ มีซาลาเปาให้ มีตู้ตัดไฟให้ด้วยครับผม ประตูบานไม้สักตรงนี้ฝ้าหลุม ตรงนี้เราก็จะมีขอบบัวให้ด้วยนะครับผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ทุกประตูเลยครับผม ต้องบอกว่างานไม้ครับเป็นงานละเอียด บ้านหลังนี้คือเป็นงาน custom ทั้งหมดเลยคือใส่ใจทุกรายละเอียด พอเปิดออกไปครับก็จะเป็นระเบียง ซึ่งจะเปิดได้สองด้านครับตรงนี้ ประตูไม้สักเป็นไม้ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วเราก็อยากจะนำเสนอด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม้เก่ามาทำใหม่ เพราะว่าเราใช้ไม้ใหม่หมดเลย ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถบอกมาได้เลยครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับผมราคาบ้านหลังนี้ขนาดสี่คูณหกระเบียงสองคูณสามเมตร พร้อมยกส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศ โปรโมชั่นหลังนี้เลยนะครับผมพร้อมยกส่งเลยสำหรับหลังนี้เลย ส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลย ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ไกลอยู่ไกล เราส่งให้หมดเลย ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นไม้สักใหม่ทั้งหมดเลย ยังไงวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Preview.